โดนไล่ให้กลับไปทำนาค่ะทางด้านของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เชื่อว่าทุกท่านต้องรู้จักกันดีนะคะสำหรับหนุ่มคนนี้เวียร์ ศุกลวัฒน์ใช้เวลาว่างแบบเรียบง่ายที่สวนไร่ปลายนาค่ะโดนเรียกเด็กบ้านนอกยังกล้ามาเป็นพระเอกอีกสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุดอินสตาแกรมหนุ่มเวียร์ได้เล่าว่ามีคนเคยถามว่าเป็นดาราเนี่ยมันยากเรียนวิศวกรก็ยากทำไมจะมาเป็นดาราไม่ได้คำสบประมาทเยอะมากเด็กบ้านนอกเนี่ยจะมาเป็นพระเอกปี2ปีก็กลับไปทำนาแล้วเนี่ยเข้าหูผมตลอดเลยคำแรกก็บ้านนอกผมเนี่ยได้บ้านนอกขนาดนั้นเลยหรือ ผมก็คือคนอีสานบ้านผมไม่ได้ทำนาพ่อผมเป็นวิศวกรแม่ผมเป็นพยาบาลคือคุณชอบมองว่าพวกเราอ่ะเป็นแบบคนจบมาจากต่างจังหวัดเราก็อยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเรามีความสามารถพิสูจน์ตัวเองลบคำสบประมาทเวียร์ ศุกลวัฒน์เองถือได้ว่าเป็นเด็กจากขอนแก่นนะคะที่ทั้งเกิดเติบโตและเรียนในจังหวัดบ้านเกิดจนกระทั่งเรียนอยู่ชั้นปีที่3คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาถูกชักชวนให้เข้าสู่วงการบันเทิงแม้จะไม่เคยคิดอยากจะทำงานด้านนี้แต่คุณแม่เองสนับสนุนสุดตัวเลยเวียก็แจ้งเกิดในวงการบันเทิงเต็มตัวค่ะในฐานะดาราดาวรุ่งหน้าใหม่ละครเองก็กระแสดีมากๆต้องบอกว่าตัวเขานั้นเก็บทุกคำดูถูกให้กับกลายเป็นแรงผลักดันที่ดีในการที่จะพัฒนาตัวเองและฝีมือของตัวเองต่อไปต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่ประสบความสำเร็จอย่างมากยังไงทางทีมงานเองก็ต้องขอชื่นชมในทุกบทบาทที่หนุ่มเวียเองได้รับเลยค่ะ